ดิฉันชื่อนางสาวเมธาวีขุนพลเอี่ยมนะคะ รับบทเป็นตัวแสดงชื่อมดค่ะ
ดิฉันนางสาวจริยาทุนเศรษฐ์ค่ะ เค้กรับบทเป็นมินนี่ค่ะ
ดิฉันสิริการสุนทรศิลป์ค่ะ การรับบทเป็นนิกกี้ค่ะ
งั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้ยวันนี้วันหยุดวันลอยกระทงไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ไปทำอะไรกันดีอ่ะ
เราว่าไปสวนสนุกดีกว่าไหม มีสไลเดอร์ด้วย
แล้วเธอล่ะไปไหนดี
อุ้ยเราว่านะไม่สนุกหรอกสไลเดอร์น่ะเราว่ามันหมดวัยเราแล้วเราว่า เราไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่า
โหแต่สไลเดอร์กับน้ำตกมันไกลกันมากเลยนะ เราว่านั่งอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า มีต้นไม้ด้วย เย็นสบาย
โอ้ยจะที่ไหนที่ไหนก็น่าเบื่อทั้งหมดนั่นแหละ จะทำอะไรดีนะ
เอางั้นเอางี้ดีกว่า เราไปเปิดหมวกกันไหม วันพรุ่งนี้มีการลอยกระทง มีงานวัดลอยกระทงที่ที่วัดนี่แหละพวกเธอเล่นดนตรีเป็นไหมล่ะ
เราอ่ะเล่นเป็น
ฮะหน้าอย่างเธอได้เล่นดนตรีเป็น
เราตีขิมเป็นดนตรีไทยอ่ะ
ขิมด้วย โอ้โห
นี่ แต่เราว่าดนตรีสากลดีกว่านะ เพราะยุคนี้สมัยนี้ใครๆก็เล่นดนตรีสากลกันทั้งนั้นแหละ เราอะเล่นอูคูเลเล่เป็นนะ เธอรู้ไหม
เธอเล่นอูคูเลเล่เป็น โอ้โหหน้าอย่างเธอนี่นะ
อืม
แต่เราอ่ะว่าขิมมาดีกว่าเพราะว่าขิมมาสามารถเล่นเพลงลอยกระทงได้
แต่เราว่าช่วงเนี้ยมันเป็นยุคใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันก็ต้องเป็นดนตรีสากลสิถึงจะถูก
อ้าวแต่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องอนุรักษ์ของไทยสิเธอ
นี่ แต่อย่างน้อยนะ เมืองไทยอ่ะเขาก็เอาวัฒนธรรมจากที่อื่นมาเยอะนะ
เอาพอพอพอไม่ต้องเถียงกันแล้ว เอาอย่างนี้พรุ่งนี้อ่ะพวกเธออ่ะไปเอาอุปกรณ์ของพวกเธอมา มาเล่นให้เราฟังเดี๋ยวเราจะตัดสินเอง โอเคไหม
มันจะเข้ากันได้เหรอเธอ
นั่นสิ มันต่างกันราวฟ้ากับเหวเชียวนะ
เอาหน้าเดี๋ยวเราตัดสินเองถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นสักอย่างแหละ
เล่นสิเล่นเล่นของเราต้องได้แน่ๆแหละ
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเรากลับไปตั้งสายก่อนดีกว่า
อืม
จะได้กลับมาสู้กับดนตรีห่วยๆแบบนี้
เออโอเคเราจะได้รู้ ว่าของใครห่วยกว่ากัน
ของเธอนั่นแหละ
เช้าวันต่อมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เรามาก่อนเราต้องได้แสดงก่อน
นิกกี้มาก่อนนิกกี้มาก่อน นิกกี้ต้องได้แสดงก่อน
อ้าวไม่ต้องเถียงกันจะเถียงกันทำไมเนี่ยอ่ะงั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า ใครชนะคนนั้นได้เล่นก่อนโอเคไหม
ไม่
ไม่ เราต้องได้เล่นก่อนสิ
เราต้องได้เล่นก่อน
อ้าวไม่ต้องเถียงกันงั้นเล่นพร้อมกันนี่แหละ เดี๋ยวเราฟังเอง โอเคนะหนึ่งสองสาม เย้ เพราะมากเลยอ่ะพวกเธอเก่งมากเลยอ่ะ แต่เราว่ามันก็พอทั้งสองอย่างเลยนะ
เออก็จริงอะแหละนะแต่ว่าเราว่าอืมเราว่าของเราอ่ะมันกังวานกว่ามันเพราะกว่าเยอะเลย
นี่ เราว่ามันมันก็พอดีอะแต่แต่ว่าของเราอะมันดีกว่า ถึงมันจะเล็กแต่มันก็แรงนะ
เอ๊ะ งั้นไม่เป็นไร เรา งั้นถ้าของเธอดีกว่า งั้นเราตัดขิมออกก็ได้ เอากีเอาคูเลเล่ไปเล่นก็ได้
อ๋อไม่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 ก็ ไม่หรอกความจริงก็ไม่ได้เพราะหรอกแต่ว่าเล่นกันมันก็โอเคอะ
เอาออกก็ได้จะได้สบาย
อ่า
ไม่
อ่ะงั้น งั้นไม่เป็นไร เราให้เกียรติ งั้นเธอยอมใช่ไหมล่ะ งั้นเราให้เกียรติพี่เขาละกัน
ฮะ
ตัดอูคูเลเล่แล้วก็เอาขิมเนาะ
อุ้ยเออเออไม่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 ดีหรอกอืมว่าไปก็ก็โอเคดีนะเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องสายเหมือนกันน่ะเนาะมันก็อาจจะได้อยู่แหละนะเธอ
อืมใช่มันก็ balance กันดีอะ
เดี๋ยวป้าเป็นลมเดี๋ยวป้าเป็นลม
ก็เพราะอยู่แหละ
อ่างั้นเธอจะยอมไหมล่ะ ถ้าเราจะให้พวกเธอไปเล่นด้วยกันน่ะ
ก็
ก็
เธอยอมก่อน
เธอยอมก่อน
ยอมไหม โอเคยอมก็ยอม
โอเคได้เธอยอมเราก็ยอม
โอเคแหละ
งั้นเธอต้องขอโทษกันก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ให้พวกเธอไปเล่นงานเย็นนี้
เออ งั้นเราขอโทษด้วยแล้วกันนะ
อืม นิกกี้ก็ต้องขอโทษมดด้วยนะที่ ที่ เอ่อ ที่ดูถูกเครื่องดนตรีของมดอ่ะนิกกี้ขอโทษจริงๆนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เราดีใจนะที่พวกเธออ่ะกลับมาดีกันเหมือนเดิม เพราะเราเชื่อนะว่าดนตรีอ่ะถึงมันจะต่างกัน แต่ว่าถ้าเรามาเล่นด้วยกันแล้วอ่ะมันก็สามารถเข้ากันได้ เธอดูอย่างดอกไม้สิ มันอยู่ในสวนถึงมันจะคนละสี แต่มันก็สามารถทำให้สวนดอกไม้สวยขึ้นมาได้นะ งั้นเรากลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะ
เออ
สัญญาได้ไหมว่าเราจะไม่ทะเลาะกันอีก
สัญญา
สัญญา
งั้นเรามาซ้อมดนตรีกัน และเย็นนี้เราไปเล่นดนตรีกันเพราะๆโอเคไหม
โอเค
โอเค
งั้นเรามาซ้อมดนตรีกันดีกว่า เย็นนี้เราจะได้ไปซ้อมดนตรีด้วยกัน เธอจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีก เราดีกันแล้วนะ งั้นไปซ้อมดนตรีกันเลย
ไปกันเลย
เย้
เย้